อยากกิน อยากกินหลายแกงหน่อไม้ ไปหาเลาะซื้อกว่าจะได้หน่อไม้มาจ้า หน่อไม้หน้านี่หายากเลยจ้ะ ได้บักหลายหนึ่งพุ้นนะ อ่อนนำ หน่อไม้ไผ่หวาน ต้มละจ้า หอมหอม เก็บใบยะนางนำจ้ะ ใบยะนางงามงาม ย้านมือดำบ่คั้นใบยะนาง ล้างยากยาก น้ำใบยะนาง น้ำข้นๆ เลยจ้ะ ใบแมงลักจ้า มาเอาอยู่ท้ายสวนพุ้นนะ อยู่เทิงสวนก็บ่มี พอละ เอาจืดๆ นะจักหน่อย มาเด้อค่ะ กินข้าวเด้อ วันนี้แกงหน่อไม้เด้อจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ผลไม้ขึ้นชื่อทางเหนือก็คือสตรอเบอรี่เด้อจ้าเด้อ ขามป้อม ผักอีเลิศ ใบแมงดา มะเขือเด้อจ้ะ แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่
พาเพิ่นกินจืด <laughs> จ้ำต้มจืดนี่ล่ะ เพิ่นผักหลายหลาย มะเขือกรอบๆ ไว้จะหดน้ำไว้มื้อวาน ไปหดน้ำไว้ ยามมื้อเช้าก็เก็บ มันสิกินกรอบๆ จ้ะ หิวข้าว หิวข้าวอยู่ โดนบ่ได้กินจักเทื่อ กินหมูมาช่วงปีใหม่ มีแต่หมู มีแต่ไก่ มีแต่อันปลาเนาะ คือสิเบื่อหมู เบื่อปลา เบื่อหยังไปอีกโดนอยู่จ้ะ